คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวส์ออนไลน์นะคะจะมาเล่าเรื่องราวของช่างตัดผมคนหนึ่งค่ะแต่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าลูกค้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่า VIP แบบสุดๆค่ะ คืออย่างนี้นะคะช่างทีเนี่ยเขาก็มีการโพสต์คลิปโพสต์อะไรปกติแหละเพราะว่าเป็นความประทับใจของเขาค่ะตัดผมให้กับเจ้าชายแห่งบรูไนเลยนะคะเรื่องราวนี้ค่ะเริ่มจากการที่มีเพจ Facebook เพจหนึ่งก็คือช่างทีบาร์เบอร์ช็อปค่ะได้มีการโพสต์ภาพขณะที่กำลังตัดผมให้กับคุณฟาอิกเจฟรีโบเกียนะคะเป็นเจ้าชายแห่งบรูไนจ้าพร้อมกับระบุข้อความนะคะบอกว่าขอทรงพระนั่งชิลๆเลยครับที่เหลือกระหม่อมจะจัดให้เนียนๆและล่าสุดพระทรงพระสมัคร member กับทางเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็น member แล้วด้วยนะคะโดยภาพดังกล่าวค่ะหลังจากที่มีการถูกเผยแพร่ออกไปนะคะเรียกได้ว่ามีผู้ที่เข้ามาแห่ชื่นชมพร้อมกับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะปกติมันสถานการณ์ไม่ค่อยดีซบเซาแต่ตอนนี้ค่ะเจ้าชายตัดผมปุ๊บมีเหรอคะคิวจะว่างจองคิวกันเพียบแน่นอนค่ะในด้านของเจ้าของร้านนะคะก็ได้มีการออกมาเผยค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกเจ้าชายมาใช้บริการตัวเองก็ไม่รู้หรอกไม่ทราบเลยพอทราบว่ามีลูกค้าเนี่ยแนะนำให้เจ้าชายมาแล้วก็แบบแนะนำมาใช้บริการร้านนี้ดีเพราะโดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเจ้าของร้านเองนะคะจะตัดให้กับนักฟุตบอลอยู่แล้วซึ่งเป็นทีมของฉลามชลชลบุรี FC นะคะแล้วก็เคยมีการแนะนำเจ้าชายมาพอตัวเองนำภาพถ่ายมาโพสต์ลงโซเชียลว่าเนี่ยเป็นเจ้าชายมาเสริมหล่อที่ร้านนะคะทำให้ร้านของเขาเนี่ยบอกเลยว่าดังชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอนค่ะซึ่งไม่คาดเลยนะคะว่าจะเป็นกระแสได้ขนาดนี้เหมือนกันนะคะโดยทรงที่เจ้าชายตัดเนี่ยเรียกว่า skin fade นะคะโดยยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยจะไม่มีการขึ้นราคาอย่างแน่นอนเริ่มต้นที่250 บาทเหมือนเดิมทุกทรงเลยถ้าสระด้วยก็อยู่ที่300 บาทนะคะตอนนี้เขาบอกว่าจริงๆเราเชื่อว่าร้านเนี่ยจะดีขึ้นหลังจากที่มีการเจอพิษโควิดอย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยเริ่มมีคนเข้ามาจองคิวด้วยนะคะแต่ด้วยช่างเนี่ยมีแค่คนเดียวค่ะจึงรับลูกค้าได้จำนวนจำกัดนะคะวันละประมาณ 8-10 คนเท่านั้นค่ะผู้ชมค่ะก็คือไม่ได้รับเยอะนะคะเพราะว่าช่างทำอยู่คนเดียวค่ะอีกอย่างนะคะเป็นห่วงในเรื่องของคุณภาพผลงานมากกว่าที่จะรับลูกค้าแบบไม่จำกัดนั่นเองค่ะไม่ได้แบบอุ้ยคนดังแล้วมานู่นนั่นนี่ก็ต้องจองคิวเหมือนกันนะคะเพราะว่าด้วยมาตรการด้วยอะไรด้วยค่ะอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับเจ้าชายฟาอิกเจฟรีนะคะหรือว่าคุณเจ้าชายฟาอิกเจฟรีโบเกียเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานชายของสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซานันโบเกียค่ะเป็นประมุขของประเทศบรูไนคนปัจจุบันนะคะซึ่งมีการเปิดเผยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมีทรัพย์สินส่วนตัวคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 15,000 ล้านยูโรนะ 15,000 ล้านนะคุณผู้ชมค่ะหรือว่า เมืองไทยก็ไม่เยอะค่ะ 600,000 ล้านบาทนะคุณผู้ชมค่ะจนได้รับการขนานนามว่าเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลกจ้าพระคุณจ๋าปัจจุบันเนี่ยเขาเองนะคะเป็นนักฟุตบอลอาชีพของทีมชลบุรี FC ด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าโอ้โหทรงไหนก็หล่อค่ะท่านค่ะเอาเป็นว่าใครจะไปจองคิวด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม